สวัสดีค่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องอะไรครับ
กุนเชียงกุนซือ Channel
วันนี้เรามี
กล่องสุ่ม
พี่หมีมาร่วมถ่ายกับเราอีกแล้ววันนี้
แต่ยังหาชุดที่บอกไว้วันก่อนไม่ได้
ได้ยังหาชุดหมีไม่เจอแต่ว่าวันนี้เรามีกล่องสุ่มเป็น Assault team อ่ะเพื่อนๆดูสิเราจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกล่องสุ่มอ่ะเนี่ย เพื่อนๆดูนะเนี่ย มันมีทั้งหมด กี่ตัว
9
9ตัว
แต่แพ็คใหญ่ด้วย
แพ็คใหญ่ครบเซ็ตบล็อกเลยอ่ะยกบล็อกมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูก่อนข้างในมันจะเป็นยังไงนะลุ้นไปพร้อมๆกันกับเชียง ดูนะ
อู้อย่างเจ๋ง
เป็นยังไงอ่ะ
ดูดิมันเป็นแบบนี้
เป็น
เอาปิดเอา
มันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆดู
ตั้งพับเร็วพับ
เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นบล็อกแบบเนี้ย
มันเป็นบล็อกหน้าตาแบบเนี้ย เอากลับมา
เนี่ย
เนื้อเอากลับมาใส่ก่อนเอากลับมาใส่ก่อน
กลับมาใส่ก่อนโอเคเชีย
เอาเนี่ย
งจะสวดมนต์ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนพับอันนี้ก่อนพับอันนี้ก่อนพับอันนี้ก่อน
ตามที่เราสัญญากับเพื่อนๆไว้อะ
สวดมนต์ให้ได้ secret อยากได้มากมี secret เนี่ย
พับยังไงอะพับแบบนี้
พับไม่เพนวะ
นี่ไงที่พับที่ตามบล็อกที่เขาขายอะจะอยู่แบบนี้นี่
ดูเหมือนจะมีคนไหม หลังจากนั้นนะ หลังจาก
ตามที่เราเห็นตามห้างตามอะไรก็แล้วแต่ตามร้านขายกล่องจุ่มทั่วๆไปอ่ะตัวนี้เป็น Assault team เราได้มายกบล็อกเลยวันนี้
ใช่งั้นขอเอาตัวกลางก่อน
อ่ะเรา สาธุก่อนไหมสาธุก่อนไหม
เดี๋ยวสาธุกลางก่อนขอให้ secret ขอให้ secret
ขอให้ secret ขอให้ secret
แกะตรงไหนอ่ะ
มาเปิดซิเพื่อนๆมาเปิดให้มา
เปิดให้หน่อย
กล่องสุ่มวันนี้เราต้องดึงนี่ดึงนี่ดึงนี่
นี่ตรงนี้
ดึงเลยครับเพื่อนๆดูดิ
เย็บปึ๊บ
จึ๊บดูซิได้อะไรเพื่อนๆดูเร็ว
อย่าเพิ่งดูการ์ด
เอาการ์ดมา การ์ดเก็บมานี่ก่อนไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ชี้หรอก
ไม่รู้ไม่ชี้หรอก
แล้ว แกะอันนี้เป็นตัวเล็กนี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นมันกอทอง
ไอ้นั่นคือซองกันชื้นเพื่อนๆอันนี้นะคำเตือนไว้เลยนะห้ามกินนะเพื่อนๆเห็นที่ไหนอะเราต้องห้ามกินนะเนี่ยอันเนี้ยซองกันชื้นเนี่ย
น้องไปหยิบกันไกลเอ้ยนี่ไงน้องแกะน้องกัดน้อง
ไม่ต้องใช้กรรไกร เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเหรอ
อุ้ยน่ารักเอามาดูดิ
นี่อันนี้เอาให้อันนี้ดู
เดี๋ยวนี่
ใกล้เกินเอาให้แม่
ตัวนิดเดียวเลยตัวอย่าง
เออ
เล็กอ่ะ
ตัวอย่างเล็ก
เอาแม่ทำหล่นแล้ว
นี่ไงการ์ดเพื่อนๆเนี่ย
แม่ทำหล่นไปแล้วอ่ะ
ให้เพื่อนๆดูการ์ดสิ ไหนขอดูหน่อยให้พี่หมีดูหน่อยสิครับ
อึบนี่หน้า
ฝาครอบเหรอ
ฝาครอบหน้า
ฝาครอบหน้าโอเคเดี๋ยว
เอาหุ่นยนต์ตัวเล็กเข้าไปใส่กัน
เอาขุนยนต์ตัวเล็กมันมีแม่เหล็กใช่ไหมบอกเพื่อนๆดิ
ใช่มันมีแม่เหล็กดู เน่เน่เน่ดูซิ
เทียงถอยมานั่งนี้
เห็นไหมมันนั่งอยู่มันเห็นไหมมันนั่ง
ถอยมานั่งนี้ โอเคเนี่ยอ่ะให้เพื่อนๆดู
ปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บปิดกลับเข้าไปนี่
นี่ให้
เบอร์6
อ้าวส่งให้ทีมงานครับอินเสิร์ตให้หน่อยครับ
ปึ๊บ
นี่ครับเป็นยูนิคอร์นครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
ได้เบอร์6
อันนี้เป็นหมายเลข6เพื่อนๆเราน่าจะลุ้นตัว secret อยู่อ่ะเนี่ย
ขอได้ secret ขอได้ secret ขอได้
อ่ะตั้งไว้ก่อน
secret ขอได้ secret ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตัวนี้ได้อะไรนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูเร็ว
ปึ๊บ
จะได้อะไรนะตัวนี้ ห้ามดูการ์ด
โอเคแม่งเอาหยิบเอาไว้ก่อน ให้เราไม่ต้องดูปิดตาอยู่
ปิดตาอยู่โอเค
โอเคปึ๊บ ปึ๊บ เอาไป ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ซ้ำอ่ะ
ฮะ
ซ้ำ
มีซ้ำด้วยเหรอ
ดูตัวเดิมอ่ะเบอร์6ตัวเดิม
แป๊บหนึ่ง อ้าว ยกบล็อกทำไมซ้ำล่ะเพื่อนๆ
10 minutes later.
มากลับมาอีกแล้วเพื่อนๆเมื่อกี้อ่ะ
มันได้ตัวซ้ำ
พี่หมีไม่อยู่แล้วพี่หมีไปแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวแต่พ่อแบงค์แล้วพ่อแบงค์กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะพี่หมีอ่ะ
โอเค เอาเนี่ย
นี่เนี่ยเพื่อนๆดูสิมันได้ตัวซ้ำมา2ตัว
ขอได้ secret ขอได้ secret ขอได้ secret ปึ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมันได้ตัวซ้ำมา2ตัวเพื่อนๆปกติยกบล็อกเขาจะไม่ซ้ำใช่ปะช่วยบอกคอมเมนต์บอกหน่อยสิ
ต้องเก็บตัวนี้ก่อน
ปกติถ้าเกิดเป็นยกบล็อกเขาจะไม่นั้นอ่ะเขาจะ
อุ้ยน้องยังไม่ทันได้เห็นเลยน้อง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้น้องเห็นส้มๆไม่รู้น้อง
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เห็นแค่กรอบ หมายเลข1
ตัวแล้วตัวที่หนูอยากได้คือตัวไหนอ่ะ
secret จากได้ secret รักอ่ะดูดิตัวเล็กน่ารักเลยเหมือนแมวส้มอ่ะ
เราเป็นตัวเนี้ยอย่าเข้าไปใกล้เกินสิ
ไม่เหมือนแมวส้มเลยอ่ะดูสิ เอฟ
เนี่ยได้เป็นตัวเนี้ย
ใส่กลับเข้าไป
เนี่ยได้เป็นตัวนี้มา
เบอร์1
เบอร์หนึ่งเป็น fox อะ fox หมาป่า
ทำไมเราได้เบอร์ 6
มันซ้ำอ่ะยังไงดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเราได้ซ้ำใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกดีกว่าตัวหนึ่งที่ซ้ำเนี่ยเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าอยากได้ถ้าใครคอมเมนต์นะเห็นคลิปนี้นะเพื่อนๆแค่คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้อ่ะ เดี๋ยวจะสุ่มรางวัลส่งไปให้เพื่อนๆได้เล่นนะ อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมยกบล็อกไปเลยยกกล่องไปเลยอันนี้นะยูนิคอร์นนะมันซ้ำนะโอเคนะ
โอเคใส่
ขอดูตัวนี้หน่อยอันตัวนี้เดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูก่อน นี่เป็นไงสวยไหม
ปึ๊บ
นี่ข้างในมันดุกดิกได้มันออกมันสามารถออกมาได้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ปะ นี่เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่
น้องยังไม่ดูการ์ดอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่รู้เลยอ่ะมันเป็นแบบว่าสุ่มๆอ่ะแบบน้องไม่ แรดได้แรดตัวสี่
ตัวสีเหรอ
ตัวสี่ได้แรดแรด
ไหน
แรดได้แรดเนี่ยได้แรด
โหได้แรกเหรอ
แรดเนี่ยแรดได้แรด
โหแต่งานดีนะเพื่อนๆงานดีนะไปกดซื้อได้นะแต่ว่า
งานเท่มาก เอาเนี่ยแม่
ไม่แน่ใจว่าร้านนี้มันยังไงเพราะมันยกบล็อกปกติมันจะไม่ซ้ำนะอันเนี้ย
น้อง ร้านมันกินเราแล้ว
ร้านมันกินเราแล้วเหรอ
เออร้านมันโกงเรา
ไม่ใช่หรอกเขาอาจจะไม่ได้โกงก็ได้ มันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้เราไม่รู้ไงเนี่ย
ขอได้ secret ขอได้ secret ขอได้ secret
เห็นเพื่อนๆเห็นปะโคตรเท่เลย Assault team อ่ะนี่เลข4อันนี้เลข6อันนี้เลขอะไรอ่ะ
ถ้ามันยังซ้ำอีกนี่คือจะ
อันนี้เลข 1เพื่อนๆเนี่ย นั่งหน่อยมันนอนก่อนอ่ะมันจะอะไรอ่ะ
secret
รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
Secret yes yes
<laughs> นั่งใจเย็นๆใจเย็นๆ
Secret
เพื่อนๆเพื่อนๆ
เกิดเหตุการณ์
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราได้ secret เพื่อนๆเราได้ secret
อยากได้มาตั้งนานแล้ว secret เนี่ย
เราได้ secret อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้
อยากได้มานานแล้ว
เฮ้ยทำไมมันมีหน้ากาก2อันน่ะ
อันหน้ากากนึงจะเป็นแบบไฟแล้วมัน
โอ้
มีสองหน้ากากอยู่แล้วหน้ากากนี่
โหจริงดิ
มีสองหน้ากาก
เอาให้เพื่อนๆดูหน่อย สุดยอดเลยอ่ะ
แม่งนี่คือหน้ากากแบบแรกเป็นไดโนเสาร์เลย
เอาให้เพื่อนๆดูก่อนเป็นไดโนเสาร์
ดูดิ
ตัวอะไรอะไดโนเสาร์
เฮ้ย 001ด้วย
โห ไหนอ่ะโหนี่ 001เป็น
ดูดิ
secret เพื่อนๆเนี่ยดูเห็นปะ
นี่มันตัวถ้าใส่หน้ากากแรกมันจะเป็นไดโนเสาร์
มันแถมมา2อันเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
เดี๋ยวให้ดูอีกแบบนึงก่อน
อันนี้มันแถมมา2อันเลยเห็นปะเนี่ยมันแถมมาเนี่ยเอาให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน
กลิ้ง
อันเนี้ยเพื่อนๆดูเนี่ยมันมา2แบบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอานี้ไปใส่ให้เพื่อนๆดูก่อน
โอ้หน้ากาก Predator ป่ะนั่นน่ะ
เออผิดทางนี่มันจะเป็นแบบนี้
เห็นปะ
นี่เป็นไงอย่างเท่น้องไอ้น้องไอ้คน
เป็นไง
แบบไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับเราได้ไงเนี่ย
เรื่องเราไม่คาดคิดหรอนึกว่าจะไม่ได้ secret แล้ว
แล้วทำไมหน้ามันเหนือจัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสลับตัวกันก็ได้
แต่หน้าตามันดูเหลือไปหน่อย
เนี่ยมี 2อันเนี่ยเพื่อนๆดูสิเนี่ย
ทั้งเอาหัวไอ้หัวไดโนเสาร์ตัวนี้มา
เห็นปะ เห็นปะเนี่ยมี1อันแล้วก็อันนั้นอีก1อันอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ เนี่ย
โอ้โห
โคตรเท่เลยอ่ะอันเนี้ย
ถือนิ่งๆสิลูก
ถือนิ่งๆอ่ะนิ่งๆเดี๋ยวเพื่อนๆดู
ดูสิ ได้ secret secret
โห
ไม่เคยคิดว่าจะได้เลย ไม่
สวยอ่ะ
ต้องใช้คาถาแล้วเพราะเราได้แล้ว
ไม่ต้องใช้คาถาแล้วเหรอ
ไม่ต้องเพราะเราได้แล้วไง
เรา
งั้นเราไม่ต้องเปิดต่อแล้วใช่ไหม
เปิดต่อสิแม่
ที่เหลือสุ่มแจกให้เพื่อนๆเลยไหมอย่าเพิ่งก่อนเดี๋ยวดูอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด
ถ้ามันใส่ซ้ำอีกอ่ะ ถ้ามันได้ซ้ำ secret สองตัว
หนูอยากได้ตัวไหนปกติถ้าเกิดไม่ใช่ secret หนูอยากได้ตัวไหนอะ
แรด
แรดตัวไหนอีก
แรดกับแมวส้ม
นี่หรอ
ก็ได้แล้วอ่ะ
แมวส้มเราได้แล้วอ่ะ
ได้
รัดก็ได้แล้วอ่ะ
แรดเราก็ได้แล้วอะไรอ่ะ เราได้หมายเลขตรงกลางอ่ะเพื่อนๆตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย
เราได้หมายเลข
เนี่ยตัวเนี้ย
มันไม่มีหมายเลขตัวนี้
นี่ไงหมายเลขอยู่ตรงนี้
อ๋อหมายเลข5เราได้หมายเลข5
เราได้หมายเลข5มาอีกหนึ่งตัว
ตัวนี้แบบสีโปร่งแสงมาก ดูสิเห็นไหมสีมันโปร่งแสง
น่ารักเนาะ
ได้ตัว secret แล้วอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะตัวนี้ชื่อ
เอาไป
Beetle ตัวนี้มันเขียนอยู่อ่ะเพื่อนๆชื่อ Frog
นี่เป็นไง
ตัวนี้ Frog ตัวนี้
นี่
หมาป่า
ยูนิคอร์น
นี่ดูนี่สินี่เป็นไงด้วง
ตัวนั้นเขียนว่าอะไรอ่ะ นี่ rhino เพื่อนๆ rhino เป็นแรด แล้วตัวนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่มีเขียน
อยู่บนหน้ากากอันไหนอีกอันปะ
ผิด ไม่มีอีกอันนึงก็ไม่มี
มีปะ
นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่
เขียนว่าห้องน้ำไปทางไหน
<laughs> ไม่ขายไม่แพง ขยับให้ได้ตัวที่ไม่ซ้ำด้วย
อ๋อขอให้ได้เป็นตัวไม่ซ้ำใช่ปะ
ใช่
เนี่ยตั้ง
ส่วนยูนิคอร์นตัวนั้นก็ต้อง
อย่าเพิ่งเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวดูเดี๋ยวเห็นการ์ดนะ
ดูดีๆก็ได้
อ่ะ
secret
บอกแกะให้เพื่อนๆดูสิ
ถึงไม่คาดคิดก็ได้เกิด
ไอ้นั้นเพื่อนๆดูอันนั้น
ตัวสีเขียวๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
มดแดง
มดแดงมีมดแดงด้วยเหรอ
อีมดแดง
การ์ดไม่เหมือนกันการ์ดสวยอ่ะ
มันคืออินมดแดงเห็นไหม นี่ไง เนี่ยมันคืออีมดแดง
เฮ้ยนี่มันหน้ากากไอ้มดแดงนี่
มันคืออีมดแดง
เลข7อ่ะ
ดูนี่ตัวนี้ไม่ค่อยจะสะท้อนสีมาก
ไม่สะท้อนแสงเหรอคะ
ใช่มีแค่ตัวเดียวก็คือเลขค่าที่เจออยู่
นี่เลขอะไรอ่ะนี่เลข7
มันสวยมาก
โอ้ยอันที่ขึ้นปกกับเพื่อนๆคือหมายเลข1เลยอ่ะเนี่ย
แต่ เปิดปิดกลับเข้าไป
มันคือตัวเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยดูดิขึ้นปกอ่ะสวยเลยอ่ะ
อย่าให้ได้อย่าให้ซ้ำ
ให้เพื่อนๆดูการ์ดด้วยสิการ์ดอยู่แบบนี้ เนี่ย
การ์ดมา
เก็บไป
มาเดี๋ยว
โอเคแพงเอาไปต้องเปิดให้ละ แต่ละตัวนี่คือเท่มากเฮ้ยแพงแต่ลืมไปเลยว่ามันสลับหน้ากันได้เนี่ยนะ
ใช่เอาลองดูสิ ซ้ำหรือเปล่า
ตัวเขียวๆนะ
ซ้ำปะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อะไรอะตัวเนี้ย
อ๋อเบอร์9
อ๋อเบอร์9เขียนว่าสเปซ
นู่นหันมองเพื่อนๆบ้างอะลูก
นี่เป็นไงเท่เปล่า
ไม่เราเอามากล้องนี้กล้องนี้
ไม่เอานี่เท่เปล่านี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงอะ ไหนขอหน่อย
ขอดูตัวเล็กหน่อย
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวสุดท้าย
ซ้ำไหม
ตัวนี้มันไอ้นั่นเปล่าวะ
อะไร
แมง อีนูนหรือเปล่า
แมงกุจี
แมงกุจีเออใช่มีเขาด้วย
ให้ก็เจอ ไหนดูสิ แกะเลย
กล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายแล้วแกะอะไรนะ
แต่เราได้ secret แล้วไม่ต้องไม่คิดไม่เคย
ไม่คิดไม่ฝันเลยเหรอว่าจะได้ secret เหรอ
ยังไงเนาะ
รู้สึกว่าจะมีคนตื่นเต้นเฉพาะ secret นะ
อ่ะ
ไม่ซ้ำอีก
อะไรอ่ะ
ตัวสีม่วง
คือตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวนี้สวย
คล้ายๆกับแมวส้มอ่ะไอตัวแมวส้มใหญ่
ตัวนี้เป็นฟอวูฟอะหมาป่าเพื่อนๆ
เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาอย่าง
นี่ดูสิ โหตัวนี้สวยอะ
รักว่า รุมบะรุมบะรุม
เป็นไงชอบไหม
ชอบมากชอบสีเขียวตัวเดียวเลย
ให้เพื่อนๆดูรวมหน่อย เนี่ย โอ้โหดูการ์ดสิการ์ด เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนบ้างอะคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์บอกเราได้นะว่าอยากได้ตัวไหนแต่ตอนนี้มันมีตัวซ้ำเพื่อนๆ เนี่ยตัวซ้ำนี่เรามีครบป่ะตัวครบทุกตัวป่ะยังไม่ครบ
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
เรามีตัว4 1เรายังขาดตัวไหนอ่ะการ์ดอยู่
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์1นะครับอันนี้นะครับสวยไหมเพื่อนๆอะไรสวย แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยูนิคอร์นไม่สินี่6นี่9
ไม่มีสองของเราไม่มีสอง
นี่8นี่อะไรอ่ะ
ของเราไม่ได้สองพ่อแบงค์
นี่ 7เรามี2ป่ะ
ไม่มี
มี5 5คือตัวนี้เนี่ยสีแดงนี่คือ
อุ้ยสวย
beetle อ่ะ beetle ที่มันน่าจะเป็นแมลงด้วงอะไรแบบประมาณนั้นอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะสวยป่ะเพื่อนๆดูสิ เนี่ยแล้วก็ตัวถัดไป ตัวที่6 ยูนิคอร์น
Secret เป็นตัวสุดท้ายใช่ไหม
ที่ว่าซ้ำมาเพื่อนๆเพื่อนๆเขียนมานะว่า ทำไมถึงอยากได้นะเดี๋ยวสุ่มแจกไปนะตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้นะเดี๋ยวสุ่มแจกไป แล้วหลังจากนั้นก็เป็นตัว เฮ้ยข้ามตัวสีไปอะตัวแรกเนี่ย rhino
ไลโน่
อยู่แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเท่ปะ
เท่อะ ให้เดี๋ยวอ่าน
แล้วก็หมายเลข7หมายเลข7เป็นคล้ายๆกับตัวเนี้ย อะไรนะไอ้
ไอ้มดแดง
มดแดงอะเนี่ย
อีมดแดง
ไอ้มดแดงเนี่ยไอ้มดแดงเนี่ย คล้ายๆกับมดแดงเลยอันเนี้ยใช่เลย เห็นปะแล้วก็
แต่ secret ของน้องนะ
เบอร์
อันนี้เบอร์8อันนี้เบอร์8
8เบอร์8เป็นหมาป่า
อันนั้นเบอร์9
เบอร์8เป็นหมาป่าเพื่อนๆดูสิเนี่ยเบอร์ 8เป็นหมาป่า
เป็นหมาป่าคล้ายๆอันที่หนึ่งอ่ะ
เนี่ย แล้วก็เป็นเบอร์9เบอร์9เป็น เบอร์9เป็น space ว่ามันอ่านว่าอะไร space
สเปซมอลลี่หรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ข้างในมันหุ่นมันนั้นอะ
แม่ลองดูนะทำไมมันถึงยึดต่อ ยึดอันนี้ง่ายดูสิมันมีแม่เหล็กอยู่
เนี่ย
ใช่นะ
ตัวเนี้ย หมายเลข9อ่ะเนี่ย
หมายเลขสุดท้าย10
แล้วก็หมายเลขสุดท้ายที่เรามีก็คือ
นู่นตัวเซฟ
Secret
ตัวนี้ไง Secret ให้เพื่อนๆดูสิ
secret ต้องเข้า
Secret นี่
Secret มันเท่มันหล่อเท่ขนาดไหน
มันจะมีสองหัวมันจะมีหัว
มันมีสองหัวเพื่อนๆเนี่ย
เนี่ยมันจะมีสอง
เห็นปะเนี่ย มันแถมหัวมาให้เพื่อนๆไปลองซื้อดูนะไปลองสุ่มดูนะถ้า บอกพ่อแม่บอกผู้ปกครองนะว่าเนี่ยมันสวยมากเลย
อยากได้มาก
นะ อยากได้ก็ไปลองจิ้มดูแต่ว่าที่แน่ๆเราก็ยังย้ำคำเดิมว่าเราจะสุ่มแจกตัวเนี้ย มันซ้ำไงเพื่อนๆเขียนมานะคอมเมนต์มานะใครที่คอมเมนต์มาก่อนเราก็จะสุ่มคนนั้นไปเลยไม่ต้องสุ่มอ่ะใครคอมเมนต์แรกเพื่อนๆเนี่ย อันนี้นะใครเม้นมานะว่าทำไมถึงอยากได้นะก็เดี๋ยวจะสุ่มแจกตัวนี้ไป โอเคมาตั้งไว้
น้องขอใส่หัว secret กัน
ชอบไหมชอบไหมไอ้ตุ๊กตานี้
ชอบมากชอบมากชอบ secret ตัวเดียวเลย
ชอบมากเลยเหรอ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังมีอีกลูกเล่นนึงไม่ใช่เหรอแล้วหัวของ secret ไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไง
วันนี้ รู้ไหมเห็นแบบนี้ใช่ไหม เห็นว่าต้องใส่คิดว่าจะใส่ได้แค่แบบนี้ใช่ไหมนี่เปลี่ยนเอาสองหัวนี้ใช่ไหมใส่กันได้เหมือนกัน
เอาให้เพื่อนๆตรงนี้ดูด้วยอ่ะ ของนี้อ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนหัวกันได้
เนี่ย เป็นหัวได้เนี่ยข้างในมีข้างในตัวอะไรอ่ะ
ข้างใน
โคตรเท่เป็นก็อดซิลล่า
ยังไม่ทันได้
ก็ซิล่าขี่ตัวอะไรวะ
เป็นก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นก็อดซิลล่า
ก็ซิล่าตัวก็ซิล่าผสมตัวอะไรวะ
ไม่รู้ โอเคชอบไหมหมดนี้ชอบไหม
ชอบชอบมากชอบมากชอบมากๆ
ชอบมากเลยเหรอโอเคฝาก อะไรอ่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวมารอดูอย่าเพิ่งก่อนมารอดูว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวอะไรต่อนะเรามีเซอร์ไพรส์ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะรีวิว
ใช่
นะเราก็จะหามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่ามันสวยมัน น่ารักขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ
บ๊ายบายดีครับ
สวัสดีครับ